สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
พิมชยาพิพยธรรมรัตน์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพี่แหม่มพิมชยาก็ยังคงอยู่กับเราที่เมืองนาคปูอยู่นะคะก็ต้องขอบคุณมากเรียกว่าจะเป็นพิธีกรรับเชิญรวมไปถึง
ค่ะ
พูดคุยในบรรยากาศงานชุมนุมชาวพุทธที่เมืองนาคปูรัฐมหาราชประเทศอินเดียไกลๆด้วยนะคะในฐานะที่พี่แหม่มมาที่นี่เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่3 แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนอาจารย์สมฤทธิ์ลือชัยนะคะหลายคนอาจจะว่าเอ๊ะหายไปไหนมา2 สัปดาห์แล้วยังคงอยู่นะคะแต่ว่าอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่ามาแบบนี้เนี่ยเขาอยากมามากเขาไม่เคยมาเมืองนาคปูมาก่อนนะคะ
ที่นี่ไม่ได้มากันง่ายๆต้องมีพลังศรัทธาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ความมุ่งมั่นพอสมควรนะเพราะว่าไม่ใช่ที่ที่คนไทยจะมา
ค่ะเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะไปที่สี่สังเวชนียสถานที่ส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าเมืองนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีโบราณสถานเกี่ยวกับด้านพุทธศาสนาแต่ว่าเป็นเมืองที่ชาวพุทธโดยเฉพาะชาวพุทธใหม่เนี่ยเข้มแข็งแล้วก็มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะด้วยเหตุนี้เองค่ะพวกเราเนี่ยก็จึง อยากจะให้คุณผู้ชมที่อยู่เมืองไทยเนี่ยนะคะได้เห็นภาพบรรยากาศชาวพุทธที่มาร่วมชุมนุมมาร่วมงานพิธีเฉลิมฉลองนะคะซึ่งเรียกว่าวันนี้ล่ะจะเป็นวันเริ่ม
ค่ะ ค่ะเป็นวันใช่ค่ะ
อย่างเป็นทางการ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่าถึงบรรยากาศของงานวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะขออนุญาตพูดถึงกิจกรรมทางเมืองไทยก่อนนะคะพี่แหม่ม
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมอานาปนสติเด็กสัญจรมาฝากกันเช่นเคยนะคะที่ศูนย์ธรรมสุวรรณาจังหวัดขอนแก่นก็จัดกันในวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะสำหรับสิทธิ์ใหม่นี้ก็ต้องโทรศัพท์ไปถามนะคะว่าต้องเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะนั่นก็เป็นกิจกรรมที่ทางเมืองไทยที่เราก็จัดต่อเนื่องกันทุกปีนะคะอานาปานสติเราก็มีสัญจรรวมไปถึงอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะคะพี่แหม่มซึ่งพี่แหม่มเองเนี่ยนะคะก็ได้ไปช่วยคอร์สเด็กเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็รับใช้ธรรมะค่ะ
ค่ะหลายปีแล้วก็อนุโมทนาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้านี้นะคะที่ ได้ไปที่ดิชภูมิ
ค่ะ
นะคะเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีผู้คนเนี่ยทยอยกันเข้ามาบ้างแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะปีนี้ถ้าที่พี่แหม่มเห็นสังเกตมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือ ตลอดในช่วง
ต้องเช้า
ช่วงเช้าก็คือคนเนี่ยมากันตั้ง2 วันละถ้าจะเห็นนะคะที่ผ่านมา
ค่ะ
2-3 ปีก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะว่า
อ๋อค่ะ
เขาก็มาเดินทางมาไกลอย่างที่พระมหาอเนกท่านกล่าวถึงนะคะว่า
ค่ะ
เดินทางกันมาข้ามวันข้ามคืนมาแล้วก็มานอนค้างหาจุดที่เหมาะสมที่สุดมีอาหาร มีน้ำใกล้เนี่ยค่ะเขาก็จะมารอเพื่อจะมาในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยซึ่งพิธีเปิดอย่างเป็นทางการก็จะมีในช่วงตอนเย็นแต่ว่าเราก็เห็นว่ามี ชาวพุทธเนี่ยนะคะก็เดินทางกันเข้ามาละเริ่มคึกคักละพูดจริงๆบรรยากาศก็คล้ายๆบ้านเรารอบนอกของหลีกชภูมิเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งโรงทานแล้วก็จะมีทั้งคนที่มาขายของต่างๆนานาใช่ไหมคะ
มีลง ค่ะ เกี่ยวของที่ขายนี่ก็คือเป็นเกี่ยวกับพุทธะทั้งหมดนะคะเป็นองค์พระเป็นพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะค่ะ
แล้วก็ดร.เอ็มเบกาที่ใครยังไม่มีก็สามารถซื้อกลับไปเพราะว่ากว่าจะมาถึงที่นี่3 วัน
อืม
3 คืนแล้วก็เบียดรถบรรทุกกันมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็น 20-30 คนต่อ 1คันค่ะเขาก็รวมเงินกันมา
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะเพื่อมางานนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นงานนี้อะไรที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาอะไรที่เกี่ยวกับดร.อเบกาเนี่ยเขาก็ยินดีนะคะเพราะว่ากว่าจะมาก็ยุ่งยากมากแล้วก็ปีละครั้งเองเท่านั้นนะคะ
ค่ะ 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 ก็มีเขาก็ต้องมีศรัทธาเหมือนกับคนไทยที่ต้องมีศรัทธาถึงจะมาถึงที่นี่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนอินเดียที่เป็นชาวพุทธที่อยู่ตามจุดต่างๆเมืองต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ต้องมีศรัทธาแล้วก็มุ่งมั่นว่าปีนี้จะเดินทางมาให้ได้มาที่นาคปูให้ได้
นักพูดนะแล้วเราก็จะเห็นว่ามี
ค่ะ
ซุ้มของพระไทยเราด้วยนะคะพี่แหม่ม
ค่ะนักศึกษาไทย
อ๋อ
ค่ะเป็นพระที่มาศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกหรือว่าปริญญาตรีที่นี่ค่ะก็จะอยู่ซุ้มนี้ก็จะมี
ค่ะ
เหมือนทอดพระป่าเพื่อการศึกษาสำหรับพระที่จะเรียนต่อแล้วก็กลับไป
ค่ะ
ประเทศไทยค่ะ
อ๋อค่ะเพราะเมื่อตอนเช้าเราก็เห็นว่ามีทั้ง พระนักศึกษาไทยแล้วก็มีพระอินเดียที่มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีชาวอินเดียนะคะที่เขาให้ความสนใจบูธของ พระไทยเราเยอะเหมือนกันนะคะ
พอเสียงสวดนี้เขาก็มาเลยค่ะว่ามาร่วมขอพร
อ๋อ อืม
ถวายด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาอย่างนี้ทุกปีเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก็บางซุ้มคือแหม่มก็ได้เดินไปรอบๆนะคะก็จะเห็นว่ามีบางซุ้มที่เห็นมีคนเนี่ยนะคะเขาไปลงทะเบียนอะไรคะพี่แหม่มหรือว่าเขาไปประกาศตนใบอะไรคะ
เขาเรียกว่าประกาศตนเป็นพุทธมามกะค่ะก็อย่างที่บอกว่ามาครั้งหนึ่งเนี่ยมาด้วยความยากลำบากต้องเก็บเงิน
ค่ะ
เก็บออมมาเพื่อมางานนี้นอกจากคือการมาเซ็นได้ใบ certificate การเป็นพุทธมามกะแต่การจะได้เป็นเนี่ยก็คือได้รับการเขาเรียกฉันทามติจากชุมชนนั้นก่อนนะคะเสร็จแล้วก็มา
อ๋อ อื ม
เขาเรียกว่าใบประกาศที่นี่มารับใบประกาศที่นี่ค่ะค่ะ
อื มค่ะก็เรียกว่าจะเพิ่ม เหมือนคุณวุฒิ
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะคืออย่างเราถ้าเป็นทางโลกเทียบง่ายๆนะคะถ้าเป็นทางโลกก็เหมือนกับว่าเราได้รับการยอมรับเราเรียนจบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เขามอบ บัตรประกาศนียบัตรให้แล้วเราก็สามารถที่จะเหมือนกับไปโชว์คนอื่นได้ว่าเราเนี่ยจบทางนี้แล้วได้รับการรองรับแล้วแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยซึ่งเกิดอยู่ในเมืองพุทธเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เคยสัมผัสอารมณ์แบบนี้แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้บางครอบครัวนะคะไม่ได้เป็นพุทธมาแต่กำเนิด
ใช่ ค่ะใช่ไม่
หรือว่าตามทะเบียนบ้าน
ใช่ค่ะแต่อย่างเมืองไทยนี่ก็คือพูดตั้งแต่ในทะเบียนเลยค่ะแต่ที่นี่ไม่ใช่ก็คือมันมีคุณค่าเพราะว่าเขาต้องปฏิบัติมาจากใจคุณปฏิบัติด้วยใจคุณผ่านไหม
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ศีลสมาธิปัญญาไม่มันมีคุณค่ามากสำหรับเขาอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะให้อาแหม่มเห็นว่าที่นี่เขาจะมีการสมาทานศีลห้าแล้วเขาก็มีความตั้งใจและมุ่งมั่นแล้วก็ศรัทธามากเลยจริงๆจริงๆนะซึ่งบรรยากาศตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากบ้านเรานะคะเพราะว่าก่อนที่จะมาที่นี่ตัวเองก็ตั้งคำถามเอาไว้นะคะว่า พุทธที่อินเดียเนี่ยกับพุทธที่ไทยเนี่ยปฏิบัติเนี่ยแตกต่างกันหรือว่าเคร่งครัดกันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าก็จะเป็นการที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าชาวพุทธที่อยู่ตามที่ต่างๆทั่วโลกนี้เนี่ยนะคะปฏิบัติอย่างไรเพราะบางครั้งเนี่ยเราอยู่กับเราเนี่ยมากจนเกินไป
แต่ว่าพอถ้าเราได้มาเห็น โลก
ค่ะ
ของพุทธะที่อินเดียที่ศรีลังกาที่พม่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นแล้วก็เปรียบเทียบว่าเอ๊ะแล้วเราเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เรามีความเป็นพุทธะเข้มข้นแค่ไหน
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่พระมหาอเนกนะคะท่านก็บอกว่ากว่าที่จะมาเป็น พุทธมามกะได้เนี่ยนะคะจะต้องได้รับการยอมรับจากชุมชนก่อนจะต้องประพฤติดีก่อนจะต้องรับศีล5ข้อใช่ไหมคะจะต้อง เรียกว่ามีหลายอย่างที่ต้องพิสูจน์ ว่ามีความศรัทธามีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติในแนวทางของพระพุทธศาสนาซึ่งประกอบด้วยศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาคือสิ่งนี้นะคะที่ดร.อัมเบกาได้ฟื้นฟู
ค่ะ
หลักธรรมนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะใช่
นะคะ
ค่ะก็นอกจากนั้นเนี่ยการพอได้ใบประกาศ เหมือน certificate แล้วเนี่ยค่ะก็จะมีผลต่อเรื่องของด้านการศึกษาด้านสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ในกฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนนะคะเป็นชาวพุทธเนี่ยจะได้เรื่องของเรื่องการศึกษาทำให้คนที่ไม่ได้รับการศึกษาก็จะได้รับการศึกษา
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่ไม่ได้รับการดูแลเรื่องสุขภาพก็จะได้รับการดูแลมากขึ้น
อืม ค่ะไม่น่าค่ะเมื่อช่วงเช้าเห็นก็มีหลายคนก็ต่อแถวกันนะคะแล้วก็ไปเซ็นแล้วพอได้รับมอบมาแล้วก็แบบไปขอดูเขาภูมิใจมีความสุขเขาภูมิใจมากเขาให้เราเห็นเราดูแล้วก็ไปดูว่าเขาทำอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ เขา มีความสุข อันนี้เขาเรียกว่าทางโลก
อ่า
ทางธรรมเนี่ยเขาก็ได้แล้วเพราะในชุมชนเนี่ยเขาปฏิบัติมาตลอดอันนี้คือทางโลกที่เขาจะต้องมีด้วย
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้เพื่อให้ สังคมนะคะภายนอกเนี่ยได้ยอมรับด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วในทางพุทธศาสนาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าข้างใน
ยอมรับ ค่ะ ค่ะ ในงานชุมนุมชาวพุทธก็จะได้เห็นว่าการเกื้อกูลหรือการทำทานก็ยิ่งใหญ่ไม่น้อยต่อกันนะคะเพราะว่าอย่างที่คนที่เขามีเงิน
ค่ะ ค่ะ
ร่ำรวยแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
ค่ะ
ชาวพุทธที่ยังยากจนอยู่นะคะจะเห็นว่าจะมีโรงทานนะคะจาก
ค่ะ อืม
มุมต่างๆ ในดิชภูมินะคะก็จะมีโรงทานแล้วเขาก็
ค่ะ
มีข้าวมีผลไม้มีอะไรทั้งหมดเนี่ยมีเป็นร้อยๆเป็นพันๆเพื่อรองรับคน
อืม ค่ะ อืม
I and my family with the support of Thai
ผมได้เริ่มแจกอาหารให้กับผู้ที่เดินทางมาที่ดิชภูมิเพื่อร่วมงานชุมนุมชาวพุทธมา
Festival.
5 ปีแล้ว เพราะผู้คนกว่าจะเดินทางมาได้ใช้เวลานานมากแล้วก็หิวมากครับ ซึ่งก็ถือเป็นการให้อย่างหนึ่ง เพราะผมมาจากครอบครัวที่ใช้แรงงานและยากจนมาก สมัยเด็กๆผมไปเรียนสายประจำครับ เพราะต้องทำงานเพื่อหาเงินก่อน ทำให้ผมเข้าใจความจน ความยากลำบาก ความเหนื่อย และก็ความหิวเป็นอย่างดี ผมจึงรู้สึกปิติอิ่มเอมใจที่ได้มามอบอาหารให้กับผู้มาร่วมงานชุมนุมชาวพุทธเป็นอย่างมากครับ ส่วนของลูกสาวผมก็จะให้เขามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน เพื่อให้เขาได้มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อครับ
I feel happy. Yes. I feel happy, very happy.
ค่ะ หนูเองก็มีความสุขและอิ่มเอมใจที่ได้มีส่วนร่วมในการมอบอาหารให้กับผู้มาร่วมงานชุมนุมชาวพุทธ ในส่วนของศาสนาพุทธนั้น หนูได้รับแรงบันดาลใจจากคุณพ่อค่ะ ที่มีทั้งการสวดมนต์และปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะ Vedama
This is Dhammas, which is Buddhism, is a donate for the
ผมได้ ตั้งจุดโรงทานเพื่อมอบอาหารให้กับผู้คนที่เดินทางมาร่วมงานที่ดิชภูมิครั้งนี้
some public.
เพราะส่วนใหญ่เดินทางมาอย่างยากลำบากและแสนไกลครับ ผมในฐานะชาวพุทธจึงอยากให้ทุกๆคน ซึ่งก็เป็นหนึ่งในการเผยแผ่พุทธศาสนาตามที่ดร.อัมเบดกาได้ริเริ่มเอาไว้ ทั้งผมและครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆก็มีความศรัทธาในธรรมะ พวกเราจึงอยากที่จะช่วยผู้ที่ศรัทธาในธรรมะและพุทธศาสนาเช่นกัน โดยที่ผมไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน เพราะผมบริจาคหรือให้เพื่อธรรมะเท่านั้นครับ
สาธุสาธุสาธุ
คนอินเดียเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยตอนค่ำที่บอกว่าจะมีพิธีสำคัญเนี่ยค่ะมีงานสำคัญเนี่ยพระระดับแบบว่าเหมือนสังฆราชนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คะท่านก็จะมาพูดทั้งนี้ก็จะมาตั้งใจฟังเรื่องของธรรมะแต่ละองค์ท่านจะพูดเรื่องธรรมะธรรมะศีลสมาธิปัญญาเรื่องของพุทธะเรื่องของธรรมะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ถูกต้องเป็นยังไง
อืม ค่ะ อื ม อืมค่ะ
จะมีค่ะ
ค่ะแล้วเราขึ้นเวทีไปเนี่ยเพื่ออะไรคะ
เราก็ไปบอกว่าเหมือนการให้กำลังใจว่า ชาวพุทธของประเทศไทยเนี่ยมาร่วมงานเขา
อ๋อ
แล้วก็มา อวยพรมาชื่นชมความเป็นพุทธะแล้วก็เหมือนกันให้กำลังใจกันและกันในความเป็นพุทธ
อืมค่ะก็เรียกว่างานก็จะเป็นแบบนี้ ในวันที่ 22 ตุลาคม
ค่ะ
เรียกว่าเป็นวันสำคัญมากเนี่ยนะคะก็เป็นแบบนี้ทั้งวันเหมือนกัน
ค่ะ
คือเหมือนกับเป็นส่วนๆไปเป็นส่วนๆไป
ค่ะ ค่ะ ก็แบบว่า
อ๋อ สบายสบาย
สบายๆใครจะอยากอยู่ตรงไหนใครอยากจะไปทำอะไรตรงนั้นแต่ก็อยู่ในรอบของสถานที่แห่งนี้ค่ะ
อื ม ค่ะคือการประกาศตนก็คือ
ค่ะ
ได้รับการรองรับแล้วกับทางในชุมชนของตนเองและมาที่นี่ก็เพื่อที่จะแบบว่ารับใบประกาศนียบัตรรองรับแล้วก็ทุกคนก็เดินดูทักทายแล้วก็เรียกว่าเป็นกำลังใจกันและกันและนอกจากนั้นก็จะได้เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
กราบอัฐิของดร.อัมเบกาซึ่งอยู่ในสถูปด้วยค่ะบรรยากาศนะคะในงานชุมนุมชาวพุทธโลกที่เมืองนาคปูนะคะโอ้โหได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วนี่ก็
ค่ะ
รู้สึกแบบบอกไม่ถูกนะคะ
ยิ่งใหญ่ค่ะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เนาะ
คือเขาบอกว่า น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเป็นการรวมตัวกันของชาวพุทธ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่แหม่มมีความรู้สึกนะคะว่าเรื่องของการประกาศนียบัตรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของทางโลกอย่างที่เราคุยกันเอาไว้นะแต่ว่าในเรื่องของการที่เขามีใจการที่เขาเข้าถึงในหลักคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยแหม่ว่าสำคัญมากแล้วก็ความเข้าใจในหลักคำสอนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแสดงออกมาให้เราได้เห็นเป็นรูปได้จับต้องได้ก็ไปนอนกับกัลยาณมิตรแล้วก็จะมีการตั้งโรงทานบริจาคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกับเขาเลยนะคะเขาใช้ธรรมะในชีวิตอย่างไรหรือว่าเขา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
มีข้อปฏิบัติอะไรไหมคะ
คือเหมือนกับเราเนี่ยบ้านเราอาจจะมองว่าศีลห้าต้องถือมันไว้แต่นี่เขาอยู่ในจิตสำนึกเขาเลยค่ะเราเข้าไปตอนแรกปีแรกก็อาจจะแบบห่างๆคือเขาเกื้อกูลเมตตาเรา
สัมผัสได้เลย
เหมือนเป็นลูกเลยอะค่ะคือข้าวทุกมื้อนี่แบบพอมาถึงนี่ก็จะทำร้อนๆให้เราทานเหมือนเป็นลูกหลานเลยแล้วก็แบบว่าเกื้อกูลเมตตานี่ได้สัมผัสที่แท้จริงก็คือความเป็นเมตตาการให้ค่ะใส่ใจ
เขาก็สอนเราโดยการวิธีทำนะทำให้เราเห็นเลยนะ
ค่ะใช่ ค่ะ เราก็เริ่มใส่ใจอ๋อทำไมเราจิตเราไม่ละเอียดพอ
อ๋อ
ค่ะจิตเราไม่ก็ฝึกต้องฝึกจิตเราค่ะ
ค่ะความเมตตาคุณงามความดีของเขาเนี่ยสั่นสะเทือนเรา
สั่นสะเทือนให้เราต้องกลับมาว่าจิตเรายังหยาบเกินไปต้องใส่ใจ รอบข้างนอกจากตัวเราเองแล้วก็ใส่ใจรอบๆข้าง
ค่ะ ค่ะเพราะบางทีเราเองเราก็ไม่รู้นะคะจนกระทั่งเราได้มาอยู่กับคนแบบนี้แล้วเราเห็นเขานะคะก็เรียกว่าเกิดแรงบันดาลใจอย่างที่เขาบอกว่าบางทีบางครั้งเราพูดเขาไม่ฟัง
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้เขาเห็นแล้วก็ถึงจะเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็เดินตามทางของเราตัวพี่แหม่มเองแหม่มก็เชื่อนะคะว่าก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ เด็กๆหรือว่าใครต่อใครที่เห็นแบบนี้อย่างวันนี้แหม่มต้องฟังพี่แหม่มแหม่มก็มีความรู้สึกว่า นะเราควรต้องหันมาใส่ใจคนรอบข้างเพราะคนรอบข้างของเราเนี่ยสำคัญมากนะ มันคือทิศทั้ง6เลยนะแล้วถ้าเราดูแลปฏิบัติคนข้างๆเราไม่ดีเนี่ยส่งผลให้กับเราได้เลยนะ
ค่ะ ใช่
ทำให้เราร้อนรุ่มได้เลยนะ
ภายนอกกับภายในมีความสัมพันธ์กัน
นะคะโอ้โหนี่คือสิ่งหนึ่งนะคะที่เอาละวันนี้ คุณผู้ชม ลองเช็คตัวเองดูนะคะว่าเราได้ใส่ใจคนข้างๆแล้วหรือยังเราได้ทำให้คนข้างๆเนี่ยเขามีความสุขหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเราสุขเราก็จะกระจายความสุขพอเราทุกข์เราก็จะกระจายความทุกข์ไปด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ความทุกข์ นั้นเราต้อง รักษา จิตตัวเองให้สงบแล้วก็มีความสุขแล้วก็กระจายความสุขไปรอบๆข้าง คนรอบๆข้างก็จะมีความสุข
ไปด้วย
ค่ะ
นะคะ อย่างที่เรียนคุณผู้ชมเอาไว้นะคะตั้งแต่ตอนต้นแล้วค่ะว่าเรามาที่นี่เนี่ยด้วย2อย่างด้วยกันนะคะอย่างแรกเราทำสำเร็จแล้วนะคะพี่แหม่มก็คือได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็ให้ทุกท่านได้อนุโมทนาด้วยนะคะได้เห็นความปิติในครั้งนี้ที่
ค่ะ
ชาวพุทธได้มาชุมนุมประกาศตนแล้วก็ได้ มีแรงบันดาลใจมีความศรัทธาในพุทธศาสนาโดยเฉพาะในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเพิ่มมากขึ้นตรงนี้เนี่ยนะคะเราเองเราก็ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกวัตถุประสงค์ที่เรามาที่นี่นะคะพี่แหม่ม
ก็นำพระประธานสององค์นะปางลีลากับปางนาคปรก
ค่ะ ค่ะ
มาถวายที่มหาวิหารค่ะ
ค่ะ
สองวัดที่เมืองนาคปู
ค่ะเพราะฉะนั้นวันเสาร์หน้าห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะก็ต้องติดตามกันนะคะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
And very good donate for the.
ผมเคยเป็นผู้ที่มารับการแจกอาหารนะครับแต่ตอนนั้นผมหิวมาก ซึ่งในวันนี้ผมได้กลับมาร่วมแจกอาหารผมรู้สึกมีความสุขแล้วก็ปิติมากๆครับ การที่ผมได้เป็นชาวพุทธทำให้ผมมีธรรมะในหัวใจและใช้หลักธรรมะในการดำเนินชีวิตและทำให้จิตใจเนี่ยเป็นสุขครับ ซึ่งผมก็มาร่วมงานชุมนุมชาวพุทธทุกปีนะครับและในปีนี้ก็เช่นกันครับ
This land with 6 lakh people, he converted all Hindus of this India
ดร. อัมเบกาได้นำ พุทธศาสนากลับมาที่อินเดียทำให้ชีวิตของผู้คนนับล้านที่นับถือศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติเปลี่ยนไปครับ
into Buddhism.
มีความสุขแล้วก็มีความเสมอภาคทัดเทียมกันมากขึ้นสำหรับผมเองนั้นนะครับศาสนาพุทธสอนให้ผมได้เข้าใจความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคนครับ
เรายังคงอยู่ที่เมืองนาคปูรัฐมหาราชประเทศอินเดียอยู่นะที่เรามาที่นี่นะคะพี่แหม่มเราได้นำพระประธานมาถวายที่เมืองนาคปู
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพค่ะ
ก็ประทับใจที่เรามีลูกของพุทธองค์เพิ่มขึ้นอีกมากมาย
คนอินเดียที่นี่ค่ะเขาศรัทธามากๆพอเราเห็นความศรัทธาของเขาแล้วเนี่ยก็กลายเป็นความปิติอะค่ะ
เป็นที่สุดของพวกเราที่คนไทยได้มาช่วยให้ลูกๆของพุทธองค์เนี่ย ได้แบบ เข้าถึงธรรมะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนเข้ามากราบไหว้วัตถุเท่านั้น ที่เราทำนั้นเราทำเพื่อให้เขานั้นเป็นปูทางเข้าไปสู่หัวใจของพุทธะพุทธะแปลว่ารู้ตื่นเบิกบานศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนคำสั่งสอนของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือพระสัมมาสัมพุทธะนั้นก็คือให้เกิดปัญญานั่นเอง